big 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 fur big fur big fur. ก็อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เลียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยถ้าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจแค่อยากมีแฟนเป็นสาวมห เพื่อได้เรียนรู้เหมือนเรียนภาษาไทยแต่เจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจจากเนื้อสู่เมืองกรุงผ่านไปสองปีต้องใช้ชีวิตแค่พอทุนตั้งหน้าตั้งตาทำเพลงอยู่ซอยเสียใหญ่เข็ดและชะดวาวสู้ชีวิตเพื่อพบกับวันใหม่เจอสาวต้องมากมายให้กูวันไหนแต่กูไม่เอากูลูกกูชาย ถ้ามีสาวมหาลัยอยู่ข้างกายัมคงจะดีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้มันเรียนภาษาไทยถ่าเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจไม่อยากมีแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้เรียนรู้มันเรียนภาษาไทยถ้อเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ ถ้าหากว่าผมดีเรียนมาหาลัยถ้าเครียดไปก็ช่วยบอกผมทีเดี๋ยวพี่จะพาไปล้างมอดื่มเบียร์กันสองคนละบอก <Yo. S 1> รักแบบไม่ต้องรอโลกแห่งความจริงใครเขาบอกความรักเป็นเรื่องเล็กและครอบครัวเราจะเกิดได้ไงเพราะถ้าหากว่าคุณไม่มีเซ็ก yes มันพูดอีกก็ถูกอีกกูจีบสาวมหาลัยแทนที่การศึกษากูถูกฉีกกูย้อนมองถึงอดีตในสมัยที่กูเรียนมอตต้นไม่มีเงินซื้อกระเป๋าใบใหม่แต่ไม่เคยสนใจในคำคนอ๋อเจ้ากูเรียนจบแค่กอสอนอปริญญามันไม่มีความหมายกูหาเงินได้แค่นั้นพองวแฟนเป็นสาวมหาลัยเพื่อได้รู้ม่าเรียนภาษาไทยเจอคแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะฉันคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ แต่จเจอผมแล้วคุณไม่ต้องไปหาใครเพราะถึงคนนี้จะรักเธอหมดหัวใจ